เอาแล้วครับคุณผู้ชมครับตอนที่ 40 แล้วนะครับมาจัดบินกันรัวๆฮะเพื่อความสนุกสนานแล้วก็ช่วงนี้ผมไม่ค่อยตายนะถ้าเกิดสมมติไม่หามเกินไปอะแต่ว่า อ่ะโอเคผมจะ save ตัวเองประดุจว่าเป็นชีวิตจริงๆแล้วกันนะ ซึ่งคงตายตั้งแต่ mission แรกแล้วแหละ ป่ะ
Again, you are going back to save the TIE Advanced Plant ZA-13
เอา แล้วอีกแล้วคุณกำลังจะไปช่วย TIE Advanced Station ZA13 อีกแล้วเหรอมีปัญหาอะไรมากไหมไอ้
and our supply convoy bound for
station เนี้ย
We expect rebel forces to attack our Imperial resupply convoy just before it leaves the plant.
ยังไง เราหวังว่าเอ้ยเราคาดการว่า Rebel Force อ่ะ พวก Rebel อ่ะ จะมาโจมตีนะ ก่อนที่ convoy ของเราอ่ะจะไปเติมของได้
With only a few TIE Advanced plants left in existence, this mission is one of great importance.
ซึ่ง TIE Advance ที่มีอยู่ประจำการไม่เยอะนั้นน่ะ ตอนนี้น่าจะเป็นภาวะที่ลำบากแล้วในการต่อกร โอเคเพราะฉะนั้น อันนี้เนี่ยสำคัญครับใช่ไหม
Again, you are going back to save the TIE
ตกลงคือฐานนี้คือเราต้องยึดให้ได้เนาะ missile อ๋อโอเคจัดการยาน Rebel ครับป่ะ อ้าวไป get resupply นะจ๊ะ โอ้ขอบคุณยินดีจอย ป่ะยิง Y-wing ทิ้งเร็วคือตอนนี้เนี่ยประเด็นคือจะเรียกว่าไงดี ภารกิจณตอนนี้เนี่ยค่อนข้างจะลำบากนิดนึงเพราะว่า ไอ้ฐานเนี้ยถ้าผมเข้าใจไม่ผิดมันเป็นฐานที่ บรรจุเทคโนโลยีของ TIE Advance ตั้งแต่รุ่น 4 ขึ้นมาจนถึงรุ่นปัจจุบันดังนั้นการที่เราไม่ได้มันมาในครอบครองจะทำให้การผลิตนั้นช้าลง ถ้าเกิดสมมติดูใน Star Series Rebel นะครับการผลิตยาน Defender ของ Thrawn อ่ะที่ Lothal ถูกทำให้ชะงักลงจากการที่คลังน้ำมันหรือคลังแสงไม่ดิคลังพลังงานโดนพวก Spectre ทำลาย ก็เลยทำให้โปรเจกต์นั้นแทบจะอยู่ชะงัก Thrawn นี่ถึงขั้นยั่วสุดๆเลยเพราะว่า Governor Price ไม่สามารถคุมสถานการณ์ได้แล้วทำให้โปรเจกต์จะพังไปด้วย โอเคเรียบร้อย1ศพ2ศพ อันนี้ก็คือ BV อุ้ย ตกใจ มันเล่นสะพังเชียว เร็ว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 เม็ดทรายล็อกช้าจังวะ ผมจัดการเซนนี้ก่อน ยิงก่อนแล้วกันให้มันเสียกระบวน โอเคครับ Y wing มันช้าเอ้ย B wing อุ้ยเอ้ย Y เออ B ถูกแล้ว B wing มันช้า แถมดิ้นด้วยโพลีกอนอย่าดิ้นสิโพลีกอนโพลีกอนอย่าดิ้น อืด Blade Wing มันช้า Blade Wing มันช้าอืดอืดอืด เป็นยานที่ดีนะ New Republic ดันทะลึ่งปลดระวัง B wing ซะงั้นนะผมไม่ชอบเลย อ๋ออ่ะต่อ คงรู้อยู่แล้วครับว่า B-Wing สามารถพับปีกได้นะครับเพื่อประสิทธิภาพในการบินที่สูงขึ้นแต่ว่าจะยิงได้ลดลงเพราะว่ามันจะทำให้เลเซอร์ปลายปีกไม่ทำงานไม่งั้นปีกไหม้ C95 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 อันนี้รุ่นหัวโหนก C95 มีหลายรุ่นอย่างที่ผมเคยกล่าวไปผมก็เคยกล่าวหมดแล้วโม้เรื่อยๆ C95 มีหลายรุ่นมากเป็นแบบ subcategory ย่อยๆก็คือมันเยอะมากขนาดที่สามารถบรรจุ ถึงขั้นติดหุ่น 2-3 ตัวเข้าไปในเครื่องยังได้เลยอะ แต่ว่า ยิ่งติดหุ่นมาก มันก็จะ เกราะลดลงครับอ่ะ เราต้องทำไงก็ได้ให้มันแตกฝูงก่อน โอเคครับ Y-Wing เสร็จไป1 2โอ้โห เอางี้เลยเหรอ บินชนเลยเหรอ มันโหดเกินไปนะ รู้ว่ายางมันแข็งนี่มันบินชนเลยนะปีกหักไปทำไงเนี่ยฮะใครจ่าย เอาละ ต้องเก็บทีละลำฮะไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้อันตรายไป โอเคให้ลูกทีมจัดการแล้วกันเดี๋ยวผมไปจัดการ Y-Wing ลำอื่นแทน B-Wing จัดการ B-Wing แทน ไม่ลงไม่เล็งอ่ะ คือจริงๆ missile เป็นเลเวลสีเหลืองมันก็เล็งได้ระดับหนึ่งแล้วนะครับแต่ว่ามันจะติดตามได้แย่ลง ยิง double tap มันออกแค่ tap เดียว ฮึบ โอเค เอาละ ยิง2นัดดีไหม ยิงนัดคู่ไปเลย อ่ะยิงนัดคู่ แล้วก็ตามอีกหนึ่งโอเคมีใครอีกไหม
Alpha 1, mission critical installation under attack.
โอ้สวย สวย เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ เมื่อกี้ผมคิดไปเองหรือว่ามันบินชนวะ ถ้ามันบินชนเนี่ย อันนี้ประหลาดมากเลยนะ เพราะว่า นี่มันคามิคาเซ่ชัดๆแล้วทำไมชิวชาร์จไม่ขึ้นเลยวะ นี่เราบินแบบเต่ากัดยางอยู่นะครับ มีคนเล็งเราด้วยแสดงว่าเรานั้น popular พอสมควร อย่าให้เขาเสียใจ โอเค เหลืองเลย
Not allowed the corvettes near us, Alpha 1. Get them now.
อย่าให้คอเวตเข้าใกล้พวกเรา จัดการมัน โอ้โห ลูกน้อง จัดการเลย
Your target for attack.
ลูกน้องจัดการเลย เดี๋ยวลูกพี่จัดให้ ยิง เออ เวรแล้ว ใครเล็ง ใครเล็ง ใครเล็งวะ มาจากโอ้ นี่ใช่ไหม ไม่สน เอาเซ่ โอเค โอเค C95 ไล่เราอยู่ คอเวตก็จะยิงเรา เพราะฉะนั้นเราจะเก็บใครดี เอาคอเวตหรือ C95 ก่อนดี ผมว่าเก็บไอ้ตัวน่ารำคาญก่อนดีกว่า ไม่ อันนี้ชิวเต็มC95 นะครับ ไอ้ลำนี้ใช่ไหม ไอ้นี่ใช่ไหม เกราะมันสู้เราไม่ได้หรอก ยิง4ตูมก็พังแล้ว ให้3ก็ได้อะ โอเค ไม่มีใครเล็งเราใช่ไหม มีใครเล็งเราไหม ใครเล็งเรา ใครเล็ง อ๋อ ไอ้ลำนี้ใช่ไหม เฮ้ย มันล็อกได้ยังไงวะ มันล็อกตั้งแต่ยังไม่ยิงเหรอ เกินไปนะ เกินไปนะ สาดยิง ฮึบ เอ้ย อุตส่าห์ตบความเร็วกับเกราะลงเพื่อต่อกรกับมันเลยเนี่ย เดี๋ยวจะหาว่าโกง โอเค คอเวตครับ คอบรา1 คอบรา2 คอบรา3 คอบรา4 ทำไมคอบนี่คอบรา1 ผมต้องเก็บคอบรา1ทิ้งก่อน คอบรา1 ถ้าเกิดสมมติไอเนี่ยไปถึงฐานกำลังการยิงของมันอะยานคอเวต C90 อะเปราะระดับ หมายถึงมันไม่ใช่ยานใหญ่ที่แข็งนักนะครับ แต่ว่ามันยิงหนัก คือ ก็มันก็โอเค โอ้โห แต่จริงๆ turbo laser มันโหดนะ โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย เยี่ยม โอเค disable ไป น่าจะดีสุดแล้วล่ะ เออมา คอบรา2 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 จัดการคอบรา2ทิ้ง อันนี้คอบรา1ใช่ไหมได้ โอเค คอบรา2ครับ ยิงแบบนี้ ยิงแบบนี้ ใครยิงวะ มันยิงกูดิ โอ้โอ้โห เฮ้ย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 ไม่ดีละ ไม่ดีละ มี flare ไหม ใจเย็น มาทีละอัน มาทีละอัน ขอละ มาทีละอัน ยิงไม่ทันเว้ย โอ้โห สวยละ มันจะมาอะไรเยอะแยะวะ ฮะ โอ้โห บ้านรวยมิสไซล์เหรอ ยิงกันจังเลย หมุน โอ้โห ถ้ามันมาเรื่อยๆไม่มีหมดนะ แสดงว่ามันโกง อ่ะมียิงไหมโอ้โห เข้าเกราะหลังไปแล้วเรียบร้อย มีใครอีกไหม มาอีก กูล้อเล่น มาทำไมเยอะแยะ ฮะ นี่นะ นี่นะ เอ๊บโอเค อันนี้ยิง Alpha 2 ใช่ไหมช่วยเพื่อนหน่อย ช่วยเพื่อนหน่อย ใครวะ Cobra 1 Cobra 2 Cobra 3มันกวนตีนมาก มันกวนตีนมาก มันกวนตีนมาก เพื่อนตายหมดแล้วเหรอ สวยละ ก็ได้ก็ได้ก็ได้ ก็ได้เพื่อนตายหมดแล้วได้ได้ได้เพื่อนตายหมดแล้วได้เล่นอย่างนี้ก็ได้ อ่ะ มา จัดไปจัดไปจัดไปอย่าให้เสียของอย่าให้เสียของเยี่ยมอ่ะต่อไป C95 เก็บเป็นลำๆไป ฮึบสวย สวย2มีใครไหมมีใครไหม มีใครไหมคอบรา1 2 3 4อ่ะคอบรา3ละอ่ะงานงอกแล้วเอาไงดีวะ เราต้องจัดการคอบราทิ้งด้วย missile turret missile turret laser turret laser turret อีก laser turret ไม่เห็นมีไอตัว missile ออกมาแล้วมันยิง missile จากไหนวะ เอาไงดีเอายังไงกับมันดีโอ้มันเยอะเว้ยเอายังไงดี missile ไหม อ่ะยิงเป็นคู่เลยอ่ะแถม ยิงต่อครับ แล้วก็ไปครับ โอ้ยิงกันหน้าด้านๆเลยมา ปรับ missile เป็นศาสตร์ สายศาสตร์ศาสตร์เสียเทเสียครับศาสตร์เสียครับโอเค อ่ะมาต่อ จะยิง missile ให้มันหมดอ่ะยิงให้หมดอ่ะมาต่อยิงไหมอีกไหม มาอีกไหมมา วิธีนี้ได้มันต้องมีหมดบ้างแหละ missile อ่ะมันไม่ใช่ว่ามันเป็นคลังถุงคลังถัง มันต้องหมดมั่งละชีวิตกูเนี่ย โอ้โห ถ้าต้องสู้กับคอเวตเนี่ย ระเบิดเลย New Colonial Transport CR90 อีกแล้วCR90 ก็ได้ CR90 กับ CR90 มา เราจะเก็บเป็นลำๆเลยนะครับ CR90 แล้ววิธีการเก็บให้มันไม่รู้ตัว เดี๋ยวขอเช็คอาวุธก่อน Space Bomb 1 อันต่อ 1 ลำ ถ้ามันไม่ได้เล็งเราอยู่มันจะไม่รู้ว่าการที่เราบินโฉบใกล้ปล่อยบอมขนาดนั้นเป็นยังไง รับทราบครับ คอบรา1มันจะไม่ค่อยสนใจยานเล็กจริงๆมันจะยิงก่อนเลยแต่ว่า ถ้ามันไม่สนใจมันจะไม่รู้ว่าเรากำลังจะทำอะไรมาเราจะไม่เล็งให้เลส มันเล็งเหรอ เสยหน้าตบหนึ่ง โอ้โหใครยิงวะเฮ้ย ไอ้4นาทีไฟ ไอ้4นาทีไฟลำนี้ มันจะเหี่ยมเกียมเงินมาแล้วนะ มันจะเหี่ยมเกียมเงินมาแล้วนะ ไม่ได้เชิญก็ดันทะลึ่งมาขวางงานเขาคนเขากำลังทำงานอยู่ดีดี อ่ะไหนต่อ เหี่ยมเกียมมากเหี่ยมเกียมมากอ่ะเด็ด เด็ดสองโอ้โหเด็ดสองปีกเด็ดสองปีกหัว อีกหนึ่ง อ่ะ ต่อ ใครต่อครับ ซีรีไฟครับ จะบรรจุตอร์ปิโดเก่งขนาดไหน missile เก่งขนาดไหน ไม่รู้ครับ มันอยู่ที่ฝีมือเว้ย โอเค ต่อไปคอบรา2 Space Bomb เตรียมโฉบบิน โฉบยิง พร้อม เข้าใกล้ๆ อย่าให้มันรู้ตัว 3 2 1 ฮึบ 1 ศพ เยี่ยม คอบรา3โฉบยิงพร้อม มันไม่รู้ตัว อย่าเพิ่งเล็ง เดี๋ยวมันรู้ 3 2 1 เยี่ยม ต่อไปลำที่ 4 คอบรา4 อย่าให้มันรู้ตัว 5 4 3 2 1 สุดยอด อัดเข้าหน้าหมดเกลี้ยงอย่างนี้สบาย อ๋อ resupply 11 กิโลครับ ไหน transport resupply เอามาเผื่อก็ดีนะ โอเค โอ้โห อยู่สักไกลเชียว Yes thank you สำหรับการเอาของมาเสิร์ฟนะ <laughs> เราเป็น General ก็ต้องเลียแข้งเลียขากันหน่อย โอเค โอ้ พอมี Space Bomb แล้วทุกอย่างมันง่ายครับคุณผู้ชมครับ อย่างว่า Space Bomb มันแรงมาก มากมาก มีติดตัวไว้ก็ไม่เสียหายเนาะจริงไหม โอเค ตอนนี้ไปเติมอาวุธ อีก 5 กิโลครับผม boarding ครับ ส่งคำสั่ง เติมคำสั่งครับ ภารกิจทำอะไร รอจนกว่าจะ finish docking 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 โอ้ย ช่วงบ่นยาวๆ มียาลำไหนที่ผมยังไม่ได้พูดอีกไหม กำลังอยากจะโม้ เพราะช่วงนี้ต้องรอมัน docking นานมากอ่ะโอ้โห ไม่ได้โม้เลยเว้ย มาแล้วเหรอ รีบเติม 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 ลูกน้องไปจัดการก่อน เดี๋ยวเติมอาวุธก่อนแป๊บนึง เติมอาวุธก่อนแป๊บนึง เบรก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 ตบ หมุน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 โอเค ลงมา ลงมาด่วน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  มาเขียนว่าอะไรวะตอนท้าย ผมลืมสังเกตเลยด้านท้ายมันเขียนว่าอะไรวะ โหลด1โหลด2ยอดเยี่ยม โอเค ไป เรียบร้อยครับผม โอเค เมื่อกี้เห็นตรงท้ายมันเขียนสัญลักษณ์อะไรแปลกๆเวลาช่างมันแล้วกัน อ่านไม่ออก ต้องไปนั่งดูภาษา อูราเบช ต้องศึกษาภาษาอูราเบชหรือไม่ก็พิมพ์ติดไว้เพราะว่าในจักรวาล Star Wars ใช้บ่อยมาก ภาษาอูราเบชอูเรบุชอูราเดี๋ยวนะอ่านว่าไงวะ อูลาอูลาอูลาสักอย่างนึงครับ เดี๋ยวนะ ขอ search ก่อน ผมรู้มันคืออะไรนะแต่ผมจำชื่อไม่ได้ว่ะ ออราเบช เป็นภาษาในจักรวาล Star Wars เรียกว่าภาษา Basic Basic ก็คือภาษาพื้นฐานของกาแล็กซี่นะครับ แต่ว่าเราจะได้ยินเป็นภาษาอังกฤษ ซึ่ง สำหรับในจักรวาล Star Wars เขาไม่ได้ระบุนะว่าเป็นภาษาอังกฤษ แต่วิธีการเขียนการใช้ภาษาใน grammar เหมือนภาษาอังกฤษหมดเลย แต่ว่าคิดสมมุติว่าโอเคมันเป็นภาษาสากลอ่ะอย่างนั้นละกัน ซึ่งภาษาสากลเนี่ยจริงๆมันคืออะไรก็ไม่รู้ แต่เราได้ยินเป็นภาษาอังกฤษละกันประมาณนั้นแหละครับ ผมไม่งั้นแต่งภาษาขึ้นมาใหม่แบบเรื่องอวตารก็คงโหดไปอะ สำหรับในยุคนั้นนะเพราะว่า มันคือแฟนตาซีใช้ base ภาษาอังกฤษก็ไม่ได้เสียหายอะไรมากนัก เพราะคนแต่งเป็นคนอังกฤษอเมริกัน แต่ว่าสำหรับ ภาษานาวีของอวตารก็น่าสนใจดีนะฮะ เป็นการ เปลี่ยนโครงสร้างภาษาใหม่หมดเลย ซึ่ง น่า โอ้โห ไม่น่า อันเนี้ยไม่น่าโง่เลย <laughs> ไปชนทำไมวะ โอเค อ่ะฮะ ระหว่างรอก็กลัวเบื่อก็เลยมียานมาให้ยิงเล่น อ่ะ Y Wing Go 1 BTL 1 Y Wing ใช่ไหม เฮ้ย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  rocket rocket มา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 ฐานไม่อะไรไหมโอ้ โหโหเฮ้ย heavy rocket heavy rocket โหยิงไม่ทันว่ะ ตายละ เธอเฮ้ยอย่าพังนะ อย่าพัง เทอรี่อย่าพัง ใครก็ได้สกัดมันที ใครก็ได้สกัดมันที เทอรี่ ไม่ บ้าชิบเลย
Mission critical craft. Shields down.
บังอาจยิงเทอรี่
Mission critical craft destroyed.
โอ้โห โอ้โห ยิงเทอรี่ไปดีนะภารกิจยังได้อยู่เนี่ย มีใครอีกไหมมีใครอีกไหม โอ้โห 100% โอ้โห ดีนะมันนับว่า docking เสร็จแล้วอะ ถึงแม้จะถูกทำลายก็เถอะ ไม่ได้ว่าเข้าไป space แต่ว่ามัน docking เสร็จแล้ว อ่ะ รออีกกี่ลำเนี่ย equipment equipment food stuff ขอพักกินข้าวได้ไหมหิวมากเลยตอนนี้ เออ เฮ้ย Facility ZA13 ทำประโยชน์ให้กับเราในแง่ไหนบ้าง รู้สึกว่ามันจะมีปัญหามากเลยไอ้ Facility นี้ โอเค นี่อะไรอะ ยานคอนวอย มันเป็นยานไส้ก้างนะครับ มัน <laughs> จริงๆ ยานลำนี้ก็เหมือนยานคอนวอยลำอื่นๆ คือมันจะเป็นยานที่มีแต่โครงตรงกลาง แล้วก็ ไอ้ที่เหมือนล้อสี่ข้างอะนะ อันนั้นนะคือ cargo 4อัน แล้ว cargo 4อันเนี่ย รู้สึกว่าไซส์ของมันนะ คร่าวๆก็ประมาณ
Begin boarding operation.
หน้ากว้างน่าจะอยู่ประมาณ
Boarding operation.
ตึกแถว2ตึกอะฮะ ใช่ เพราะนั้นอันนี้ก็น่าจะเป็นตึกแถวประมาณ 4-8 ตึก ติดอยู่ข้างๆไส้กลางโครงกระดูก ของมัน นะครับ ก็โอเคอะ บางทีผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันนะว่ามันเกินไปหรือเปล่า ว่าต้องใช้อะไรที่มันใหญ่โตมโหฬารขนาดนี้ แต่พอเวลาเล็กก็เล็กไปเลยแบบฟอลคอนอะไรอย่างเงี้ยฮะ เพราะฉะนั้นยานที่บรรจุ cargo ระดับกลางระดับเล็กเงี้ย ก็จะเป็นยานตระกูลฟอลคอน YT ทั้งหลาย YT 1300 YT 1100 YT 1200 1550 1800 1000อู้หลายพันเนาะ ตึกแพงๆอ่ะ แล้วตอนนี้เราก็ต้องรอจนกว่าพวกมันจะเสร็จงาน เอาอะไรดี รอไป มีอะไรโม้ไหม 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 หมุนไปเล่นม้าหมุนเลย Defender ผมเลยชอบ Defender จริงๆ <sighs> Origin ก็ โมเดล Defender ในเกมนี้ผิดนะครับ มันจะไม่ใช่แบบนี้ เพราะว่าไอพ่นด้านหลังอ่ะ มันจะเป็นวงกลมๆ แล้วก็จะเป็นIon Engine เหมือนกับTIE Fighter แต่ว่าเออว่ะ จะว่าไปผมก็ลืมคิดนะ แล้ว Ion Engine ที่อยู่ด้านหลังของ Defender เนี่ย มันมีกี่อันวะ เดี๋ยวนะ ผมลองดูซิ ว่าท้ายสุดมันมีกี่อัน เพราะว่าส่วนใหญ่เราจะไม่ค่อยเห็น ยาน TIE Defender จากมุมท้ายนะครับ จะมีเห็นชัดๆก็คือเป็นโมเดลของเล่นStar Wars อีกอันที่ชัดกว่าก็น่าจะมาจากRebel ซีรีส์ Rebel นะครับ น่าจะชัด ไหนผมต้องดู ต้องขอศึกษาข้อมูลระหว่างรอเนี่ยไม่รู้จะทำอะไร รอไปเรื่อย โอเค รู้สึกว่า Ion Engine ของ Defender จะมีแค่ 2 จุด เหมือนแค่ 2 จุดเท่านั้น มี time 1ลาม
Alpha 1, begin boarding operation.
รอครับรอไปเรื่อย
Boarding operation complete.
ครับ ถ้าเกิดใครสงสัยว่าไอ Ion Engine อ่ะมันอยู่ตรงไหน ของยานใช่ไหม อย่าง TIE Fighter Ion Engine ของมันอ่ะมันชื่อว่า TIE Fighter คือ Twin Ion Engine นั่นหมายความว่ามันมี2 ไอออนครับแล้วคนอาจจะเข้าใจผิดว่าไอ้ตัววงกลมด้านหลังอ่ะด้านหลังห้องคนขับอ่ะนั่นคือไอพ่นไม่ใช่นะมันจะอยู่เป็นติ่งแค่จุดแบบจุดสีแดงๆเล็กๆตรงขอบซ้ายกับขอบขวาของไอ้วงกลมนั่นนะครับ ไอ้นั่นอ่ะคือ Ion Engine ซึ่งรูมันกระปิดเดียวเองแต่สามารถให้พลังงานได้มหาศาลเป็นเทคโนโลยีของ Sina Fleet System ที่เขาเก่งมาก แต่ว่า Defender เนี่ย เอ้ยไม่ถ้าเกิดสมมติเป็นของ Darth Vader Darth Vader มันอยู่ ตรงไหนวะ รู้สึกจะอยู่หมดเลยมั้งทั้งหัวบนหัวล่างมี4อันนะถ้าผมจำไม่ผิด ในโมเดลหลายอันเป็นอย่างนั้นครับแต่ของ Defender เนี่ย Defender นี่เดาว่า อาจจะมีแค่2หรือ3เดี๋ยวผมต้องไปเช็คโมเดล เดี๋ยวขอไปเช็คโมเดลก่อนแล้วไม่ตอนนี้ต้องยิงไอ้พวกนี้ทิ้งก่อนใครเล็งวะโอ้อ้าวดี ดิ้นเอาสิ อุตส่าห์ชาร์จมา A-Wing เฮ้ยเราสมน้ำสมเนื้อกันโถ A-Wing ต่อให้จะเร็วขนาดไหน สู้ Defender ไม่ได้หรอก รู้สึก Defender จะเร็วไปด้วยอ่ะชาร์จเลเซอร์ไปด้วยเผื่อไว้ ไหนดูสิ A-Wing อึ๊บ เสียงมันบาดหูมากเฮ้ยจะแว้นไปนะ แว้นไปนะแว้นไปนิดนึงนะ นี่แน่ ชั่ว ไม่ อยู่นิ่งๆเซ่ พอไม่มี tractor beam ไม่ยิงยากเป็นบ้าเลย mission critical แลกเอาเด็กแท็ก อ่ะนี่ยิงเพื่อนเราอยู่ใช่ไหม โอเคเร็ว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 รีบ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  รีบจะรีบ เล็งใช่ไหม polygon ดิ้นนี่มันทำให้เล็งยากมากเลยบอกให้ เกราะเราหนาเว้ย นี่ขนาดไม่สับเกราะนะเนี่ย เยี่ยมได้กลับบ้านแล้ว แต่ขอยิง resupply เสร็จเรียบร้อย เฮ้ย ชัวแม่ไม่โดน เพียงเรียบร้อยมาอีกมาอีกก็ย้ำอีกซิ อย่า เดี๋ยวเขาจะหาว่าเราเป็นพวกทิ้งงานทิ้งการไม่ โอเค โอเค อ่ะ X-Wing 4 เราค่อยๆช้อนเก็บทีละลำนะครับ เก็บหนึ่ง ดีไว้ไม่หลบด้วย ดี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 ไม่หลบงี้ชอบ อันนี้ X-Wing น่าจะรุ่น T65A คือน่าจะ T65 ธรรมดาครับคุณผู้ชมครับ เพราะว่า X-Wing ก็มี รุ่นหลายรุ่นเหมือนกันนะ คือมันใช้ชื่อ T65 มันมี T65B เฮ้ย ใครเล็งวะ ฮึบ ใครเล็ง อย่าให้เล็งได้ ลำละ150,000หรือจะมาสู้ลำละ300,000ประสิทธิภาพมันต่างกันไอ้น้อง ราคาเพิ่มขึ้น2เท่า ประสิทธิภาพเพิ่มขึ้น 50% แต่ความสามารถในสนามรบ1 รุม 20เว้ยนี่ อึ๊บ อยากให้บินชนไหมอยากให้บินชนไหม อยากให้บินชนไหม bye bye อ้าว รอดไปได้ไง โอเค mission สำเร็จเรียบร้อยดีอุ้ยโมต้องนาน19 นาที ไปกลับบ้าน ก็ยังคงเป็นคำถามคาใจต่อไปตกลง TIE Defender มี Ion Engine กี่เครื่อง แต่ที่แน่ๆโมเดลในนี้ผิดนะครับ อย่าไปเชื่อถือมาก กระจกก็ไม่ได้กว้างขนาดนี้ด้วย นะ เอาละ หมด mission นี้รออย่างเดียวเลยน่าเบื่อดี โอเค ขอบคุณมากที่ติดตามนะครับ แล้วก็เจอกันใหม่ part หน้าครับ part นี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ